เมื่อวานนี้อย่างที่บอกไป คือ ผมเชื่อตามที่คุณไพบูลย์นิติตะวันบอกเมื่อวันก่อน รวมถึงใครนะเป็นคนบอก ไป
คุณสามารถว่าบิ๊กป้อมท่านอารมณ์ดีท่านดูดไปท่านไม่เห็นได้ว่าอะไร ท่านก็ดูข่าวติดตามข่าวนี่แหละคุณสามารถบอกว่าดูดไปอารมณ์ดี
แล้วดูลักษณะการเดินลงมาของท่านจากรถนะ ให้เราดูเป็นซีรีส์ก็จะเห็นเลยนี่มาดของผู้มีบารมีแต่งตัวอย่างนี้แปลว่าอารมณ์ไม่ดีเหรอ แต่งตัวอย่างนี้ต้องอารมณ์ดีมาก
ค่ะ
นี่เห็นไหม
นี่ดูแฟชั่นของลุงป้อมนะคะ
นั่น
สีน้ำเงินสดใส
นั่น
ทั้งตัวค่ะ
เห็นไหม
ไปถึงถุงเท้ารองเท้าเลยนะคะ
<laughs> ให้รู้ ดูถุงเท้าเถอะใครเหรอที่ใส่ถุงเท้าสองสีเจอถุงเท้านี้ซะก่อน ฮะ ถ้าคนไม่อารมณ์ดีจะแต่งตัวได้ขนาดนี้เหรอ
เออ
ฮะ
ค่ะ
เนี่ย ถ้าไปทำซีรีส์เนี่ย อันนี้คือผู้มีบารมีเลยนะแล้วมีบุคลิกที่เป็นลักษณะโดดเด่น นึกออกใช่ไหม
นึกออกค่ะ
<laughs> โดนขนาดนี้ใครก็เราบอกโอ้ป่านนี้ต้องสุดแล้วจิตใจย่ำแย่ ที่ไหนได้ท่านผู้ชม
ท่านมาในลุคนี้
นี่
ค่ะ
ขากลับเดินออกมาประชุมไม่ต้องเยอะคนเป็นใหญ่เขาไม่ต้องพูดเยอะ40 นาทีไม่ถึง
ค่ะแป๊บเดียวประชุมประมาณไม่เกิน40นาทีแล้วท่านก็ลงมาแล้วค่ะ
นั่น เห็นไหม
เป็นไงบ้างครับ
สู้ต่อ
สู้ต่อไหมครับลุงป้อม ลุงป้อมสู้ต่อนะครับ
เท่านี้นะเท่านี้นะขออนุญาตขออนุญาต พอรถออกพอรถออกแล้วค่อยเปิดทางนะรถออกแล้วเปิดทาง พอละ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 น้องพอละขอบคุณมาก
อ้าวเนี่ย นักข่าวทำไมไม่เข้าไปถามใกล้ๆกลัวเหรอ
มีคนกันไว้ค่ะที่บอกน้องพอแล้วพอแล้วเอาแค่นี้เปิดทางให้รถออกเนี่ย
ลุงป้อมเป็นคนเข้าหาง่ายนะ
ท่านใจดี
ยกเว้นกรณีที่กำลังถูกร้องเรียนอยู่อะ
อ๋อที่ท่านอยู่หัว
หยุมหัวหนักมากทำไมไม่เข้าไปถามใกล้ๆถามแต่ไกลเลยนั่นนะ
ค่ะ
ฮะ
เป็นไงบ้างครับ
แต่วันนี้อารมณ์ดีแบบชัดเจนค่ะ
อารมณ์ดีมากแปลว่าท่านต้องมีอะไรอยู่
เออสบายมากสบายมากท่านบอกเงี้ยค่ะ
นี่เห็นไหม การเมืองฟากฝั่งของพลเอกประวิตรหรือลุงป้อมนี่เอง
เท่านี้นะเท่านี้นะ
ท่านผู้ชม
พอรถออกพอรถ
ขณะนี้ชัดเจนแล้ว ได้รับรู้จากคุณเสรีพิสุทธิ์แล้ว ทักษิณ บอกเอาไว้ใช่ไหม
บอกซัดกันเต็มอ๋อคุณทักษิณพูดตอนคุณเสรีพิสุทธิ์ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลตำรวจว่าไม่เอาตระกูลวงสุวรรณ
ย้อนกลับไปทีมงานหาทันไหม คือผมก็เข้าใจทีมงานนะมันจะด่าผมอยู่ วันที่คุณทักษิณไปแสดงวิสัยทัศน์ถูกถามเรื่องนี้ พลเอกประวิตรเหรอ จู่ๆมีคนมาบอกเขาอยากเป็นประธานปปช.
อ๋อใช่
ผมก็เลยบอกว่า เฮ้ยเป็นทหาร จะเป็นปปช.ได้ไง มีคนไปบอก
เขาโกรธ
เขาโกรธ
ใช่บนเวทีเหมือนพิธีกรถาม
เขาโกรธผม ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาใช่ไหม
ค่ะ
โทรศัพท์เหรอไม่ได้คุยมีแต่ว่ามีคนโทรศัพท์คนอื่นแล้วได้ยินเสียงลอดออกมาก็เลย
หัวหน้าพรรคอื่น
คุยกันผ่านโทรศัพท์
ได้ยินเสียงผ่านทางโทรศัพท์ของหัวหน้าพรรคอื่น
น่าจะได้คุยด้วยแต่ผ่านโทรศัพท์คนอื่นอันนี้ไปพูดบนเวทีอ่ะ ไอ้ตรงที่นั่งสิ จำได้ไหม
จำได้
ก่อนหน้านี้ตอนที่ยังไม่กลับเมืองไทยคุณทักษิณก็บอกว่ายังไง
เหมือนท่านบอกไม่ได้คุยเลยไม่เคยได้ยินเสียงเคยได้ยินแต่เสียงผ่านทางโทรศัพท์
เอา ไม่ที่บอกว่าอยากเป็นผบ.ทบ.มาเกาะโต๊ะ อุ้ยผมสะดุดไม่ได้แสดงท่าอะไรนะโทษ สะดุดจริงๆไม่ได้แกล้ง เอามาเกาะโต๊ะขอตำแหน่งอ่ะ จำได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้ ถ้าดูจากที่คุณไพบูลย์นิติตะวันแถลงเนี่ยจะรู้ว่า ฤทธิเดชนี่ยังมีนะ แต่ไปฟังตอนที่คุณทักษิณพูดถึงพลเอกประวิตรตอนที่นั่งนะ ไม่ได้ยืนนะ เอาฟังดู
คุยกับลุงป้อมไหมฮะ
ตอนที่ก่อนมา โทรคุ
โทรคุ
ยผ่านคนอื่นแล้วก็ส่งสายให้คุยกันสั้นๆก็คุยเรื่อง
ยเรื่องอะไรกันฮะ
ตอนนั้นเรื่องจะร่วมรัฐบาลกันมั้ง
อ๋อจะร่วมเลยนะ
ตอนนั้น คุยกันเฉยๆว่า เป็นยังไงถามทุกสุขดิบ
ครับแต่หลังจากนั้นไม่ได้คุยไม่ได้เจอเลยเหรอ
ไม่ได้คุยไม่ได้เจอเลย
ไม่ได้เจอเลย
ไม่ได้เจอเขาไม่รู้จักผมแล้ว
แต่เป็นผบ.ทบ.ยุคคุณทักษิณเป็นนายกนะคุณทักษิณ
นี่ตั้งแต่แม่ทัพภาคหนึ่งอะผมตั้งแม่ทัพภาคหนึ่งผู้ช่วย แล้วก็เป็นผบ.ทบ.
จุดอะไรที่ทำให้มีระยะห่างกันครับนี่ฮะเนี่ยรูปนี้ตั้งแต่นี่
ตอนนั้นเกษียณ
ครับ
เขาเกษียณ เขาอยากไปเป็นประธานปปช.แล้ว ผมไม่ได้คุยเขาเลยนะ ผมก็บ่นว่าอะไรว่าทหารเป็นประธานปปช.ไม่รู้กฎหมายอะไรวะ
ดูภาพไม่ออก
ก็พูดแค่นี้ แต่ว่ามีเพื่อนรุ่นเดียวเขาอะสุชนชาลีเครือนี่แหละ
มาเปล่าเนี่ย
สุชนชาลี
ไม่มา
ชาลีเครือสุชนชาลีเครือ
เครือ
ชาลีเครือ ก็ไปบอกเขา
ครับ
เพราะเรียนปปรุ่นเดียวกัน เขาก็เลยโกรธผม
เรื่องนี้เลยเหรอ
เรื่องเดียวเลยตั้งแต่วันนั้นจนถึง
เคลียร์เรื่องแบบนี้เคลียร์ไม่ได้เหรอคุยไม่ได้เลย
แล้วตอนนี้จากวันนั้น
ทำไมผมต้องคุย
ครับ
ผมมีความจำเป็นอะไรต้องคุย แล้วหลังจากนั้นผมก็ถือโดนแทงชุบชับชุบชับมาตลอด
ครับ
คิดว่ากรณีของ พลังประชารัฐจะเป็นตัวแปรสำคัญในทางการเมือง สำหรับรัฐบาลแพทองธารไหม ในสายตาของท่านที่เป็นนักสังเกตการณ์ทางการเมืองเป็นคนบริหารประเทศมาเนี่ย จะเป็นอุปสรรคไหม
ไม่เป็นนะ
ทำไมฮะ
เสียงพอเสียง
เสียงพอนะ
เสียงพอ
ถ้าจะบอกลุงป้อมณวันนี้คุณทักษิณจะบอกอะไรครับ
ก็ เราก็อายุมากๆกันแล้ว นะก็ ฟังธรรมะสักหน่อย
บอกธรรมะนะ
จิตใจจะได้สงบ
อันนี้
จิตใจได้สงบเพราะผมเนี่ยอยู่เมืองนอก17 ปีเนี่ยเรื่องราวมากมายคดีตรงนั้นยัดให้ผมตรงนี้ยัดให้ผมโอ้โห ทีแรกผมก็โกรธ ตอนหลังมาผมเฉยๆตอนหลังมาขำเลยไอ้เหี้ยไปอีกหนึ่งคดีละโทษนะพูดจาไม่เรียบร้อย
อ้าว วันนี่ไงได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
เห็นไหม นี่เรากลับมา แล้วก็กัดกลับมา วันนี้จะสัมภาษณ์ใครอีกไหมไม่เป็นไรเรากำลังนำเสนอแบบ ซีรีส์เอาให้ติดเลย ท่านผู้ชม ที่ติดตามทาง Facebook ตอนนี้ขอความกรุณาตอนนี้288แชร์อยากจะได้สัก300แชร์นะ
ค่ะ
ขอแชร์ให้หน่อยใครที่ดูอยู่ แหมอุตส่าห์ ตะกี้สะดุดด้วยนะจริงๆสาบานสะดุดจริงๆไอ้คนนี้ไปหาว่าผมอะไร สาบานได้จริงๆ ท่านี้ แถลงเมื่อวานเอาเรื่องอะไรก่อนเอาเรื่องที่แถลงเลย
ค่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะพลเอกประวิตรสบายดีพรรคประชารัฐมั่นคงห่วงแต่แพทองธาร
ค่ะบอกสื่อควรจะไปห่วงนายกมากกว่าค่ะคือที่บอกว่าพรรคพลังประชารัฐจะมีปัญหาเนี่ยขอเรียนว่าพรรคเราสบายมากหัวหน้าพรรคมีความสุขและเข้มแข็งแน่วแน่จะดูแลพรรคพลังประชารัฐตลอดไปจะไปตลอดแบบนี้จนกว่าท่านจะไม่ไหว
คุณไพบูลย์บอกว่ายังไง นี่ไง
สื่อถ้าจะห่วงไปห่วงนายกดีกว่าเพราะการไม่ปฏิบัติตามคำมั่นในที่นี้ก็คือหมายถึงเอาพลังประชารัฐร่วมรัฐบาลเนี่ยค่ะอันนั้นแหละน่าจะมีปัญหาอาจจะขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่
งงไหม งงไหม โปรดอย่างง ผมจะบอกข้อที่หนึ่ง คุณไพบูลย์อธิบายว่ายังไง
ให้ไปดูคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญวันที่ 14 สิงหากรณีคุณเศรษฐาค่ะเรื่องขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เนี่ยเจตนารมณ์คำวินิจฉัยวันนั้นคุณไพบูลย์บอกเลยว่ามันชัดเพื่อไม่ให้ผู้บริหารขาดคุณธรรมจริยธรรมเข้ามามีอำนาจปกครองบ้านเมือง
ก็แปลว่าถ้าพูดไว้แล้วไม่ทำตามที่พูดขาดจริยธรรมทางการเมืองอย่างร้ายแรง ไปหลอกไม่ใช่ไปบอกให้เขามาแถลง ร่วมกันเป็นรัฐบาลแล้วถูกไหม เอาแล้วฝั่งนี้เขาไปโหวตให้แล้ว39ขาดไปแค่หนึ่งติดธุระ
ก็คือตัวท่านหัวหน้าพรรค
เอาแล้วถึงเวลามาเททิ้งกันเนี่ย ผิดคำมั่นสัญญากับประชาชนหรือสัญญาประชาคมเข้าข่าย ผิดจริยธรรมทางการเมืองอย่างร้ายแรงยกประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์อีกต่างหาก
ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 362 ค่ะ บัญญัติเอาไว้ว่าบุคคลออกโฆษณาให้คำมั่นว่าจะให้รางวัลแก่ผู้ซึ่งกระทำการอันใดท่านว่าจำต้องให้รางวัลแก่บุคคลใดๆผู้กระทำการอันนั้น
รางวัลที่ว่านี่คือเป็นพรรครัฐบาลและมีตำแหน่งรัฐมนตรีใช่ไหม
ใช่
แล้วยังไง
แม้ถึงไม่ใช่ว่าผู้นั้นจะได้กระทำเพราะเห็นแก่รางวัลก็คือพูดง่ายๆว่าถึงแม้ทำไม่ได้หวังจะได้รางวัลไม่ได้หวังว่าจะได้ตั้งรัฐบาลแต่ก็ต้องได้เพราะท่านให้คำมั่นแล้ว
ต้องได้เพราะบอกตอนนั้นว่าโควต้าเดิม
กรณีนี้ถือว่านายกให้คำมั่นแล้วและก็บอกว่าพลังประชารัฐเป็นรัฐบาลมีการโฆษณาเผยแพร่ผ่านสื่อ ชัดเจน
ตอนนั้นที่แถลงเป็นทางการไม่ถึงขนาดบอกโควต้าเดิมนะแต่แถลงว่ามีพลังประชารัฐบอก
ร่วมรัฐบาลกัน
แล้วสรุปว่ายังไงนะตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ย
นี่ใช่ไหมคะ ทีนี้นักข่าวก็เลยถามว่าเอาคุณไพบูลย์พูดมาถึงขนาดนี้จะเป็นคนยื่นเรื่องให้ตรวจสอบคุณอุ๊งอิ๊งข้อหาฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงหรือไม่ คำถามนี้คุณไพบูลย์ตอบว่าพลังประชารัฐเราเป็นผู้ใหญ่เราไม่ทำอะไรอย่างนั้นหรอกแค่จะบอกถึงเรื่องราวคำมั่นพรรคพลังประชารัฐไม่ได้ไปหวังว่าเขาจะต้องมาเปลี่ยนอะไรเขาทำไปแล้วก็ทำไปเถอะทำให้มันจบๆเรามั่นคง
ที่ผ่านมาพลังประชารัฐก็ไม่ได้ยื่นเลย
มาคุณเรืองไกร
เขาทำไปนามส่วนตัว
<laughs> ค่ะ
เรื่องไกรดีวัฒนะยื่นคุณองค์อิงสองเรื่องแล้วเนี่ย
ใช่แล้วคุณเรืองไกรบอก
สมาชิกพลังประชารัฐทำในนามส่วนตัว
เดี๋ยวจะมีทุกอาทิตย์
ยังไม่นับที่คุณทักษิณบอกยื่นถอดถอนคุณเศรษฐา40 สว ใครอยู่เบื้องหลัง
ก็รู้อยู่ว่าสายไหนคุณทักษิณบอกอย่างนี้
หรือยังไง เอาฟังเสียงดูแล้วเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ต่อฟังตรงนี้สั้นๆ
เรื่องของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับเพื่อไทยเพราะเรื่องของพรรคพลังประชารัฐเกี่ยวตรงกับนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรี ได้มีสัญญาประชาคมหรือข้อตกลงร่วมกันอะไรก็สุดแล้วแต่พรรคได้ทำครบแล้วนะฮะตามคำมั่นที่ท่านนายกก็ให้ไว้เราก็ตอบสนองแล้วดังนั้น ก็เป็นเรื่องที่ท่านนายก ก็ต้องดำเนินการตามคำมั่นที่ให้ไว้ก็หลังจากท่านดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีท่านก็บอกว่าพรรคพลังประชารัฐเป็นพรรคร่วมรัฐบาลก็ครบสมบูรณ์แล้วตามหลักการของคำมั่นตามประมวลกฎหมายแพ่งมาตรา 362 พรรคเราเนี่ย สบายมากท่านหัวหน้าพรรคท่านมีความสุขแล้วก็ท่านก็มีความเข้มแข็งไม่มี อะไรที่เราต้องไปห่วงท่านควรจะห่วงท่านนายกมากกว่าเพราะการไปให้คำมั่นมาแล้วเนี่ยทำครบถ้วนสมบูรณ์แบบแล้วแล้วท่านนายกเล่น ไม่ไปปฏิบัติตามคำมั่นวินยูชนนะครับเขาก็จะว่าได้นะครับอาจจะมีปัญหานะฮะอาจจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าท่านนายกอาจจะขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือเปล่าพลังประชารัฐเราเป็นพรรคผู้ใหญ่ฮะเราไม่ไปทำอะไรอย่างนั้นล่ะฮะเราเพียงแค่บอกถึงว่าเรื่องราวมันเป็นเรื่องของคำมั่นศาลรัฐธรรมนูญก็ได้วางบรรทัดฐานไว้อย่างชัดเจนแล้วพรรคพลังประชารัฐเราไม่ได้ไปหวังอะไร ว่าจะต้องไปเปลี่ยนอะไรนะท่านทำไปแล้วท่านทำไปเหอะทำไปให้มันจบเพราะพรรคพลังประชารัฐเรามั่นคงแต่เป็นห่วงผมอยากจะฝากย้ำอีกครั้งนะฮะเป็นห่วงท่านนายกรัฐมนตรีนะครับอย่ามาห่วงพรรคพลังประชารัฐเลยและย้ำอีกครั้งนะครับเราไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับพรรคท่านนะฮะท่านไม่ต้องมามีมติเรื่องอะไรกับเราเราเกี่ยวกับนายกรัฐมนตรีครับ
นี่ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพรรคท่านนะ ที่จะมาบอกไม่เอาพรรคไม่เอาพลังประชารัฐไม่สามารถรับได้จำได้ไหม
ค่ะ
อันนี้ไปที่น้ำตีแพทองธารเลย แล้วมีคำดูสักษณะการแถลงเอาคำสามนูนหมดเลย วินยูชนก็จะรับรู้
วินยูชนจะว่าได้ว่าขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่
อ่ะวันนี้ขออนุญาตภาษาไทย 3-4 คำเลย จัดเต็มกันไปเลยน้อง อ่ะท่านผู้ชม น้องว่าไป เอาเราจะมีคำว่าคำที่หนึ่งเอาน้องไบร์ทไปทีละคำ
สวัสดีค่ะ
หนึ่งกับสองรวมกันเอาใหม่เอาใหม่อ้าว
ค่ะ สวัสดีค่ะ ภาษาไทยคำละวันวันนี้ ขอเสนอคำว่า ซื่อสัตย์สุจริต ซื่อสัตย์เป็นคำกริยา แปลว่า ประพฤติตรงและจริงใจ ไม่คิดคดทรยศ ไม่คดโกง และไม่หลอกลวง
แม่ของเขาว่าซื่อสัตย์คือ
ซื่อ ซื่อซื่อ
สุจริต
สุจริตเป็นคำนาม มีความหมายว่าความประพฤติชอบ
อ่ะ
ยกตัวอย่างเช่น
ซื่อสัตย์สุจริตได้ใช่ไหม ประพฤติตรงและจริงใจไม่คิดคดทรยศไม่คดโกงและไม่หลอกลวง ตัวอย่างเช่น ได้แถลงว่า เราจะร่วมกันตั้งบริษัทบริษัทหนึ่ง อย่างจริงใจ แต่ถึงเวลา กลับไม่เอาไปร่วมบริษัทด้วย ถือเป็นการคิดคดทรยศหรือไม่ประการใดที่เขาบอกว่าไม่คิดคดทรยศไม่คดโกงไม่หลอกลวงใช่ไหม ไม่เอาแล้ว ให้ยกตัวอย่างอะไรก็ไม่รู้ อีกสักคำหนึ่งเป็นที่ประจักษ์ ประจักษ์ประจักษ์แปลว่าอะไร
ประจักษ์เป็นคำวิเศษ มีความหมายว่า ปรากฏชัด อาจจะเป็นทางตา หรือใจก็ได้
เช่น
ประจักษ์แก่ตา ประจักษ์แก่ใจ
ประจักษ์แก่ตา ประจักษ์แก่ใจความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ไม่ยกตัวอย่างเหรอ
ยกตัวอย่างเช่น
บ้าอ้าว ท่านผู้ชมยังถามก็ไม่หยุดหาว่าผมไม่นั่นผมต้องจำเป็นต้องเปิดตะกี้สุดจริงๆมันพอลุกแล้วหนีบรองเท้า แตะฮะ มันล้มจริงๆตะกี้ ขออนุญาตเธอเดี๋ยวจะมีคนหาว่าผมไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยตะกี้มันดีดแล้วมันนึกออกใช่ไหม
รองเท้ามันหลุด
ขออภัยท่านผู้ชมที่ต้องเห็นความเป็นจริงเดี๋ยวจะไปเกิดความเข้าใจผิดกันขึ้นมา น้องไบร์ทก็เห็นใช่ไหมตะกี้
ใช่เห็นว่ารองเท้าหลุดค่ะ
แล้วมันไอ้รองเท้ามันติดอยู่กับขาเก้าอี้ไอ้ล้อเนี่ย
ค่ะ
ไหนถึงไหนละ ท่านี้น้องว่าเข้าไหม พลังประชารัฐเนี่ยเมื่อวานนี้ท่านผู้ชม คุณสมชัยศรีสุทธิยากร
มา
อดีตกกต.ได้โพสต์เฟซบุ๊กบอก ข้อบังคับพลังประชารัฐ มันคือสิ่งที่พรรคอื่นไม่มี มันคือสิ่งที่พรรคอื่นไม่มี ไม่รู้ใครเขียน พรรคอื่นอาจจะไม่มีสิ่งนี้ในข้อบังคับพรรคแต่พลังประชารัฐมีและมีเต็มๆครบทุกบรรทัดทุกตัวอักษร ข้อบังคับพรรคพลังประชารัฐหมวด8
มาตรฐานทางจริยธรรมของสมาชิกพรรคการเมืองและกรรมการบริหารพรรคการเมืองค่ะ
อันนี้ มันเกิดที่ยังไง รู้ได้ยังไงเอา
คือ
เนื้อหามาตรฐานจริยธรรมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระที่ใช้บังคับสสสวรัฐมนตรีที่คุณเศรษฐาถูกถอดถอนเนี่ย
เอามาใช้เป็นข้อบังคับของพรรคแบบครบถ้วนไม่ตกหล่นแม้แต่ตัวอักษรเดียวค่ะ
มันอยู่ในข้อบังคับพรรคพลังประชารัฐอ่ะ
อาจารย์สมชัยบอกก็
นี่มันแปลกไหม
เพราะมันเป๊ะทุกตัวอักษรเลย ค่ะ
แปลว่าอะไร
อาจารย์สมชัยบอกแปลว่าอะไรที่บังคับกับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระสสสวรัฐมนตรีก็มีผลบังคับใช้กับกรรมการบริหารพรรครวมไปถึงระดับสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐด้วย
ข้อ 11 ของข้อบังคับพรรคพลังประชารัฐ เป็นมาตรฐานทางจริยธรรมอันเป็นอุดมการณ์ระบุว่า
สมาชิกพรรคและกรรมการบริหารพรรคต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตไม่แสวงหาประโยชน์โดยมิชอบเพื่อตนเองหรือผู้อื่น
ข้อ 61 78
ระบุว่าการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอันเป็นอุดมการณ์ให้ถือว่ามีลักษณะร้ายแรง
นี่ตามด้วยข้อ 79
ที่ว่าการดำเนินการแก่บุคคลที่กระทำการฝ่าฝืนให้เป็นไปตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญและกฎหมายก็คือถ้าใครฝ่าฝืนก็ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญและตามกฎหมายอะค่ะใครฝ่าฝืนข้อบังคับของพรรค
นี่ คุณสมชัยศรีสุทธิยากร ก็เลยยกขึ้นมาว่าการ
การนำชื่อบุคคลที่กรรมการบริหารไม่ได้มีมติเสนอเป็นรัฐมนตรีเอาไปเสนอต่อแกนนำพรรคในการจัดตั้งรัฐบาลโดยใช้จำนวนเสียงสสในกลุ่มของตนเอาไปแลก แม้ว่าจะไม่ใช้ชื่อของตนในฐานะสมาชิกพรรคแต่เป็นชื่อน้องชื่อบิดาชื่อหัวหน้าพรรคการเมืองอื่นที่มีความเชื่อมโยงถึงกัน ก็ไม่อาจจะพ้นผิดได้
เพราะข้อ 61 ของข้อบังคับพรรคพลังประชารัฐ
เขียนเอาไว้ชัดว่าเพื่อตนเองหรือผู้อื่นด้วย
การเขียนที่ว่านี้หมายถึงต่อไป ไม่ใช่แค่มติขับออกด้วยการฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงเป็นที่ประจักษ์
แต่จะมีการดำเนินการในเรื่องจริยธรรมต่อองค์กรที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ
คุณสมชัยตั้งข้อสังเกตว่า
ซึ่ง มันมีผลต่อการถอดถอนและตัดสิทธิ์การเมืองตลอดชีวิตนะคะจริยธรรมเนี่ย
ใช่ไงไม่เห็นเหรอ
ค่ะ
คุณพรรณิกา
ใช่โดนตลอดคุณปารีนา
คุณปรินาและคุณเศรษฐา
ค่ะ
ถึงแม้จะยังไม่มีขั้นต่อไปแต่ดูคำวินิจฉัยเนี่ย
ค่ะ
ถูกไหมน้องไบร์ท
จริยธรรมผิดอย่างร้ายแรงซึ่งอาจารย์สมชัยบอกใครนะช่างรอบคอบในการเขียนข้อบังคับราวกับรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า
อ้าว แล้วคุณไพบูลย์บอกไม่มี อยู่กันแบบครอบครัว
จะขับคุณธรรมนัสหรือเปล่า
พรรคพลังประชารัฐเป็นหนึ่งเดียวจะไปขับทำไม
โอ้เรารักกันเราอยู่กันเป็นครอบครัว
เข้าใจเขาว่าเป็นหนึ่งเดียวไหม เราต้องเปลี่ยนสักหน่อยแล้วที่เราเห็นตอนนี้มันไม่ใช่นะที่ประจักษ์แก่ตาเนี่ยไม่ใช่ ประจักษ์แก่ใจเนี่ยไม่รู้เอาไปฟังเสียงดูหน่อย
ใครจะไปขับครอบครัวตัวเองอ่ะ โอ้โหจะเป็นครอบครัวเรานะฮะอยู่ด้วยกันหมดนะฮะไม่มีเรื่องนั้นสื่อขอให้ไปเคลียร์เลยฮะไปลือกันนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆไม่มีทั้งสิ้นนะเรามีความสุขที่จะอยู่ด้วยกันนะฮะ ผมก็คุยนะท่านก็เหมือนกัน ก็อยู่กันแบบมีความสุขอยู่แล้วแหละนะแล้วย้ำอีกครั้ง เป็นเรื่องของครอบครัวเรานะฮะ พรรคพลังประชารัฐสมาชิกเนี่ย สสพลังประชารัฐเขาก็ทานข้าวกันคุยกันมีความสุขเป็นปกติ นะเป็นหนึ่งเดียวกันหมดนะโอ้ยทำไมคนนอกชอบมาไปหวังอะไรก็ไม่รู้นะประสงค์ร้ายกับพรรคเราหรือเปล่านะฮะครอบครัวเราหรือเปล่าขอใช้คำว่าครอบครัวนะครับ หัวหน้าครอบครัวก็คือพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รักกันหมด
นี่ท่านผู้ชม ขณะที่ล่าสุด คุณไพบูลย์บอกพรรคพลังประชารัฐเป็นผู้ใหญ่ ไม่ทำ
เราไม่ไปทำอะไรอย่างนั้นหรอกเราแค่พูดถึงเรื่องคำมั่นเฉยๆไม่ยื่นไม่ทำเราเป็นผู้ใหญ่
จะไม่ไปยื่นอะไรแน่ ตะกี้นี้
คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะค่ะเมื่อเช้าบอกว่าส่งหนังสือทางไปรษณีย์ถึงท่านนายกคือคุณเรืองไกรนั่นก็ชอบไปรษณีย์นะคะส่งหนังสือทางไปรษณีย์
มันเร็วไง EMS รู้กำหนดลงแน่นอนด้วย
ค่ะ ส่ง EMS ถึงนายกรัฐมนตรีเพื่อขอให้แสดงหลักฐานต่อสาธารณะเกี่ยวกับการลาออกจากกรรมการบริษัทต่างๆรวม 20 บริษัทค่ะ คือคุณแพทองธารเนี่ยระบุว่าลาออก 15 สิงหาก่อนจะได้รับโปรดเกล้าเป็นนายกรัฐมนตรี 16 สิงหาคุณเรืองไกรบอกว่า คุณแพทองธารลงนามในหนังสือลาออกทั้ง 20 บริษัทจริงหรือไม่มีสำเนาใบลาออกที่ลงรับโดยแต่ละบริษัทโดยถูกต้องตามวันและเวลาหรือไม่ คือการทำหนังสือถึงท่านนายกวันนี้เนี่ยคุณเรืองไกรบอกว่ามันมีเหตุมาจากที่ท่านนายกให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเมื่อ 27 สิงหาว่าลาออกจากกรรมการบริษัทในเครือชินวัตร 21 บริษัทมันจริงหรือเปล่าที่นายกบอกไม่แน่ใจว่าลาออกไปกี่บริษัทแต่ยืนยันว่าอะไรที่ทำแล้วขัดต่อกฎหมายดำเนินการให้หมดซึ่งตอนนี้ทีมกฎหมายกำลังช่วยกันดำเนินการอันนี้วันนั้นที่คุณอุ๊งอิ๊งพูดนะคะแต่กี่บริษัทไม่แน่ใจขอดูกฎหมายเป็นหลักคุณเรืองไกรก็เลยบอกว่าก็ในเมื่อท่านนายกท่านไม่แน่ใจผมก็เลยไปขอคัดเอกสารจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ามาตรวจดู
ใช่ นั่น
พบว่าคุณแพทองธารได้ลาออกจากกรรมการบริษัทต่างๆรวม 20 บริษัท โดยทั้ง 20 บริษัทไปจด ทะเบียนวันที่ 19 สิงหา ระบุตรงกันว่าให้แก้ไขเพิ่มเติมจำนวนกรรมการของบริษัทก็คือเป็นการกรรมการลาออกจากตำแหน่ง1คนคือตัวคุณแพทองธารชินวัตรในแบบคำรับรองการจดทะเบียนบริษัทจำกัดเนี่ยระบุเอาไว้ว่าได้มีหนังสือลาออกจากตำแหน่งกรรมการของคุณแพทองธารเนี่ยลงวันที่ 15 สิงหามีผลตั้งแต่ 15 สิงหาบริษัทได้รับเมื่อ 15 สิงหา ทีนี้คุณเรืองไกรบอกว่าบริษัททั้ง 20 แห่งเนี่ยมีที่ตั้งสำนักงานใหญ่ต่างกัน 14 บริษัทอยู่กรุงเทพอีก 2 บริษัทอยู่ปทุมธานีอีก 1 บริษัทอยู่โคราชอีก 3 บริษัทอยู่ลำพูน การไปจดทะเบียนว่าบริษัททั้ง 20 แห่งได้รับหนังสือลาออก ในวันเดียวกันก็คือวันที่ 15 เนี่ยน่าสงสัยว่าหนังสือลาออกที่แต่ละบริษัทระบุว่าได้รับเมื่อ 15 เนี่ยมันจริงไหม
เอาก็ส่ง EMS ไง
เหตุใดจึงไปจดทะเบียนวันที่ 19 สิงหา
อันนี้เหตุใดอีก
จึงควรจะมีการเอาหลักฐานมาแสดงให้ดูว่าแต่ละบริษัทได้รับหนังสือลาออกอย่างไร มีการลงเลขที่รับและวันเวลาไว้หรือไม่
อืม เนี่ยแล้วก็อ้างอิงเรื่องกรณีไอ EMS เมื่อกี้ผมเติมนะ ลองดูเห็นคุณเรืองไกรก็ส่ง EMS ใช่ไหม
ค่ะ
อ้าวแต่นี่มันก็เป็นประเด็นที่คุณเรืองไกรตั้งคำถาม ให้คุณยิ่งคุณแพทองธารเนี่ยโชว์ใบลาออก กรรมการ 20 บริษัทเพื่อพิสูจน์ว่าลาออกจริงไหม
เอาหลักฐานมาแสดงให้ดู
โดยขอดูเลขลับวันเวลาที่ชัดเจนเวลาด้วยนะ
ที่แต่ละบริษัทรับหนังสือลาออกอะค่ะ
ซึ่ง เพื่อพิสูจน์ขอให้นายกรัฐมนตรีสั่งการให้ทีมกฎหมายเอกสารออกมาโชว์ หรือแสดงต่อสาธารณะทันที
เพื่อให้แน่ใจว่ามีการลาออกจริงตามวันเวลาดังกล่าวและสามารถใช้เป็นหลักฐานยื่นต่อกกต.ตามที่คุณเรืองไกรก่อนหน้านี้ยื่นไปขอให้ตรวจสอบด้วย
คุณเรืองไกรบอกถ้าลาออกถูกต้องจริง
มันก็ไม่มีปัญหากับการดำรงตำแหน่งนายก
แต่
ถ้าการลาออกเป็นการทำเอกสารย้อนหลังหรือลาออกจริงหลังจากวันที่ดำรงตำแหน่งเป็นนายกแล้วเนี่ยอันนี้จะมีประเด็นให้กกต.ตรวจสอบค่ะว่าความเป็นนายกรัฐมนตรีจะต้องสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วงเล็บ 5 ประกอบมาตรา 187 หรือไม่
นี่ เรื่องเดียวกับเรื่องที่ไปร้องเรื่องที่สองถูกไหม เรื่องแรกคือเรื่องกรณีไปใช้ที่สนามกอล์ฟและ ร้านอาหาร
ค่ะ
ไอ้ที่ห้ามรับทรัพย์สิน
แรง ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องกรณี
ของคุณ
ลาออกวันไหนแน่
อนุทิน ค่ะ
ท่านผู้ชม